อันนี้นะครับ O2 sensor เป็น Heat Oxygen Sensor นะครับ อันนี้ใช้เบอร์ 22 นะครับ ถอด connector ออกก่อนนะครับ ระวังเวลาที่หมุน นะฮะสายมันต้องหมุนตามไปด้วย นะครับ สายต้องหมุนตามไปด้วยไม่งั้น อันนี้นะครับ ตัว Heat Oxygen Sensor นะครับ อยู่ตรงแคท เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อย